ส่องความสวยคิมเบอร์ลี่สวมชุดไทยเข้าวัดทำบุญในวันเกิดอายุ 32 ปี ทั้งความรักและเรื่องงานของสาวคิมเบอร์ลี่แอนโรทิมัสนั้นลงตัวมากๆเลยละค่ะ หลังจากที่เธอแต่งงานและใช้ชีวิตกับสามีพระเอกหนุ่มหมากปริญ ความหวานของคู่นี้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมทั้งสองก็ยังวางแผนมี baby กันในอนาคตแล้วด้วย ล่าสุดคิมก็ได้สวมชุดไทยสีขาว เข้าวัดทำบุญที่วัดโพธิ์ทอง พ่อหลวงวราพญาครุฑพร้อมครอบครัวกันอย่างอบอุ่นในวันเกิด ลงแคปชั่นว่า 32 grateful to have you all here today นะคะ My beautiful Thai dress at เจริญนะคะ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมอวยพรวันเกิดสาวคิมกันมากมาย ถึงจะอายุ 32 ปีแล้ว แต่ความสวยออร่าของสาวคิมก็ยังเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยค่ะ 32 แล้วสวยมาก ออร่าพุ่งมาก สวยตลอดกาล